ปัจจุบันทำงานได้ทั้งหมด เก้า ปีนะครับ ถ้าออกอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีจะได้รับบำเหน็จไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก็คือได้รับบำเหน็จแน่นอน เพราะรวมๆกันแล้วเนี่ยส่งไม่เกิน สิบห้า ปี หรือไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ เพราะนั้นได้เป็นบำเหน็จ บำเหน็จได้ยังไงนะครับ เป็นเงินก้อนนะ แล้วรู้ได้อย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไป แล้วก็ใส่ username password นะครับ เข้าไปที่ข้อมูลทั่วทั่วไปนะครับ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสิบสาม อันเนี้ยนะครับ คือประโยชน์ทดแทนบำเหน็จชราภาพนะครับ ของผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบนะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ไม่ครบไม่ถึง นะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นนะครับ คอลัมน์แรกมันจะเป็นการจ่ายนะครับในแต่ละปีนะครับ คอลัมน์ที่สองนะครับจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนเองนะครับ เป็นรายปีนะแต่ละปี คอลัมน์ที่สามจะเป็นจำนวนเงินสมทบของนายจ้าง คอลัมน์ที่สี่จะเป็นเงินสมทบของรัฐนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของเรากับนายจ้างเนี่ยแหละสมทบนะครับ ของรัฐเนี่ยเวลามันเกิดวิกฤตเกิดอะไรที่มันมีการลดเงินสมทบของเราเนี่ยนายจ้าง ทางรัฐบาลก็จะสมทบมานะครับ แล้วก็รวมยอดรายปี เพราะนั้นเราจะเอายอดรายปีนี่แหละไปคำนวณเพื่อหานะครับ หาว่าคุณจะได้รับบำเหน็จบวกกับผลประโยชน์ตอบแทนเท่าไหร่นะ เพราะว่าบำเหน็จเนี่ยมันได้ผลประโยชน์ตอบตอบแทนในแต่ละปีด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เขาไม่ได้ ผู้ถามไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมา แต่เราจะยกเป็นตัวอย่างนะครับ จากข้อมูล ตัวอย่างนี้ละกันนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างเนี่ยพอผมแยกเอามาว่าผมส่งมากี่ปีนะครับ แต่ละปีเนี่ยนะยอดรวมเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตามตารางเนี่ยผมก็จะเอาไปคำนวณ ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ มาจากไหนตัวเลขนี้มันมาจากการประกาศของประกันสังคม เรียกว่าการประกาศสำนักงานประกันสังคมกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทน เงินบำเหน็จชราภาพนะครับ ปีพศสองห้าสี่สองนะครับ ในแต่ละปีนะ สี่สอง ก็ประกาศ สี่สาม ก็ประกาศ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ก็ประกาศ ซึ่งแต่ละปีจะได้อัตรานะครับผลประโยชน์ตอบแทนแตกต่างกันออกไป เพราะนั้นผมรวมในตารางนี้ไว้แล้วถึงปี หกห้า นะครับ ว่าได้ผลประโยชน์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะเหมือนกับเราฝากฝากประจำไว้ที่ใดที่หนึ่งอ่ะแล้วมันให้ผลตอบแทนนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยนะครับประกันสังคมก็เช่นเดียวกันนะแถมได้สิทธิประโยชน์อื่นๆด้วยนี่เป็นข้อดีของประกันสังคมนะครับพอเรารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็เอาข้อมูลเนี่ยที่ของเราจริงๆนะเอามาใส่มาหยอดนะครับซึ่งตัวเลขอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าคุณส่งมาเท่าไหร่นะมันได้ไม่เหมือนกันอ่ะได้ไม่เท่ากันไม่สามารถที่จะใช้ของผมเป็นตัวอ้างอิงได้นะครับแม้กระทั่งปีพศที่ส่งมาก็ให้ผล ตอบแทนไม่เท่ากันเพราะนั้นเราก็จะแจกแจงเป็นแบบนี้นะครับอย่างเช่นเริ่มส่งปีห้าสามนะครับเงินสมทบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ ผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับนะ ปีนี้ได้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ปีที่สองนะ ปีห้าสี่ มันก็สมทบเพิ่มอีก เก้าพันหกร้อย บาท แล้วก็ไปรวมนะ เพราะว่ามันจะยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะสะสมรวมไป สะสมรวม สองหมื่นสี่ร้อย บาท ผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเอา สองหมื่นสี่ร้อย เนี่ยมาคิดนะ มาคิดผลประโยชน์ตอบแทนตัวนี้เห็นไหม กองทุนมันจะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าจำนวน การส่งของคุณในจำนวนปีนะ ยิ่งส่งมากนะครับ บำเหน็จก็จะได้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ตัวปี ห้าสี่ ก็ได้ แปดร้อยสามสิบสอง บาท สามสิบสอง สตางค์นะครับ ปี ห้าห้า เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม สามหมื่น บาท นะครับ อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท นี่นะครับ ปี ห้าหก เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม สี่หมื่นแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดสองห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท สิบหก สตางค์ ปี ห้าแปด นะครับ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน ผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ รุเนี่ย ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนสุด รวมอัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามหมื่นสองพันยี่สิบห้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ นี่คือตัวอย่างนะ เราก็จะเอาเงิน สะสมทั้งหมดที่เราสะสมไว้นะครับ ในตารางเนี่ย เนี่ยแสนหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท บวกกับผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ที่คิดมาแล้ว คือ สามหมื่นสองพันยี่สิบห้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ก็เท่ากับบำเหน็จที่คุณจะได้รับนะครับ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ถ้าอยากให้คิดให้นะครับ ก็ต้องแจ้งข้อมูลแบบละเอียดแบบนี้มานะครับ แจ้งข้อมูลหน้านี้มา ข้อมูลหน้านี้มานะครับ แจ้งคอลัมน์สุดท้ายมาก็พอ แล้วก็จำนวนปี แล้วก็คอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์สุดท้ายนะครับ แจ้งมา เราก็จะคำนวณให้ได้นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท ดอ โก ดอ ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ